สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ มา พบกัน มา late นะ Merry Christmas ย้อนหลังทันไหม <laughs> มีความสุขมากๆทุกคนนะคะ มาพบใน short clip นะคะ หรือ mini random ก็ได้นะคะ ในพลังงานที่ว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะใช้พลังงานมาดูพลังงานของคุณซิตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ มาเช็คพลังงานตัวตนคุณหน่อยนะคะ ความรู้สึกอารมณ์ emotion นะคะ action หรือว่าคุณไปเจอพลังงานอะไรมานะคะ คุณมีความสุข happy ดีไหมนะคะ มีความสุขคนนะคะ ขอให้มีความสุขสนุกสนานในเทศกาลนะคะ มาดูว่าคุณมีความสุข คุณมีพลังงานแบบไหนคะโทษทีคุณมีพลังงานแบบไหน มี energy แบบไหนมาดู อืมหมอจะไม่เปิดไพ่เยอะนะคะ อ่า เจ็ดถ้วย มีความฝัน มีเป้าหมาย คุณคิดถึงเรื่องครอบครัวนะ อาจจะกังวล หรือคุณอาจจะเป็นผู้นำครอบครัว หรือว่าคุณอาจจะเป็นห่วงครอบครัว หรือเป็นคนรักครอบครัว หรือทำงานอยู่ที่บ้าน หรือติดบ้าน หรือว่าเป็นคนคิดถึงครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่ง อยากมีเงิน support ต้องการ take care ดูแลครอบครัว หรือตอนนี้คุณเป็นผู้นำครอบครัว หรือว่าหาเงินช่วยเหลือครอบครัวอยู่นะคะ พลังงานเป็นหกเหรียญนะคะ มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟนะคะ ทั้งสามธาตุมาครบนะคะ เปิดแค่สามใบเนาะ เป็น mini short นะคะ short random นะคะ อ่า เป็นพลังงานของคุณนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ